สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูทุ่งนาครับ อยู่ซอยนะซอยซอยสี่ ฝั่งนั้นซอยสี่กับซอยสองครับนู่นไงครับ วันนี้เปิดคลิปพามาดูที่ทุ่งนา ฝั่งนั้นก็ทุ่งนาเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ถนนสามวาครับ นะครับสองเลนครับ เลนเข้ากับเลนออกครับผู้คนก็ ยามเย็นๆครับประมาณห้าโมงครึ่งครับวันนี้พามาดูกัน ครับทุ่งนา น่าจะเป็น ขายปลาหมึกย่างนะครับ นี่ครับ ยามเย็นๆอากาศ ดีมากนะครับ ไม่ร้อนประมาณห้าโมงครึ่งครับ ครับนกก็มีครับ นกกระปีดบ้านผมครับ นี่ครับนี่ร้านก๋วยเตี๋ยว สวนสามวา ครับ เป็ดอบเกลือ ครับตอนนี้ยามเย็นก็คนก็ เพ่นพ่านก็ เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาดู คน ขับรถเข้าขับรถออกอยู่ครับ ถนนสามวาไปเรื่อยๆครับ ยามเย็นๆแล้วก็ดูทุ่งนาไปเรื่อยครับนั่นก็เป็นหมู่บ้านครับ ท้องฟ้ากำลังสวยเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ครับนี่ก็คือ ถนนเส้นนี้น่าจะมียูเทิร์นประมาณ หนึ่งสองสาม สี่ ประมาณห้าถึงหกยูเทิร์นนะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับ เดี๋ยววันหลังจะพาขี่รถไปดูนะครับยูเทิร์น นี่ครับ สามวาครับ เมื่อวันที่คืนวันที่สิบหกถึงวันที่สิบเจ็ด ถนนสามวามินบุรีนะครับ นี่ครับ คนก็ นะครับฝั่งนั้นก็ทุ่งนาครับยามเย็นๆอากาศ บรรยากาศกำลังดีครับ นกเยอะมากเลยครับตรงนั้น ซอยสี่ครับ นี่น่าจะเป็นวินนะครับ แต่ว่าเขาถอดเสื้อแล้วครับฝั่งนู้นครับจอดอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว ขอชมบรรยากาศยามเย็นๆ เขตคลองสามวา ตรงนี้น่าจะเป็น ข้างๆที่มีตู้แอร์นะเนี่ยเป็น สถานที่เลี้ยงเด็กนะครับตรงนี้ นี่ครับกล้วยก็มีครับฝั่งนู้น ยามเย็นๆนี่มีสายไฟครับ ฟุตบาทครับถนนนี้สร้างเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยหก สิบสองครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับถนนสามวาผมก็มาอยู่นี่ด้วยพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า หกสิบประมาณนะครับ นะครับถนนก็ก็คนก็มีเยอะอยู่นะครับ เด็กวัยรุ่น ตามว่าเดินไปเดินมานะครับ จักรยานเขาก็ปั่นนะครับยามเย็นๆ นะครับแล้วก็เยอะอยู่นะครับ เราระหว่าง อยู่ใกล้ๆครับฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายมือครับจะเป็นซอยสี่กับซอยสอง นะครับ แล้วก็มี ร้าน ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับฝั่งโน้น ผู้คนก็ ก็เยอะอยู่นะครับลูกค้า ก๋วยเตี๋ยวนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่น่าจะเป็นรถขายอะไรก็ไม่รู้ครับ ยามเย็นๆนะครับมีทุ่งนาด้วยครับ น่าจะมีปลาด้วยนะครับเนี่ย ข้าวก็กำลังออกรวงครับ ขอเก็บคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ